สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่องสูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสรุปเลขล่างตรงๆให้นะครับงวดประจำวันที่1กรกฎาคม พ.ศ. 2564 นะครับ สูตรทุกสูตรก็มีเข้าและมีหลุดนะครับก่อนอื่นก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสูตรที่ผมลงให้ก่อนนะครับ ครับก็มาดูสูตรหลักสิบล่างนะครับ สูตรนี้เราได้เลขอะไรเรามาดูกันนะครับ สูตรนี้เราได้เลข3กับเลข4นะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ครับก็มาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรหลักสิบล่างตัวเดียวนะครับสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ตัวเดียว สูตรนี้เราได้เลข6ตัวเดียวนะครับ ครับก็มาดูสูตรหลักหน่วยล่างนะครับสูตรนี้นะครับ สูตรนี้เราได้เลข3เลข4เลข5นะครับสูตรหลักหน่วยล่างนะครับ ครับทีนี้เราก็มาดูนะครับที่ผมจับให้นะครับ หลักสิบล่างก็จะมีเลข3เลข4เลข6นะครับ หลักหน่วยล่างก็จะมีเลข3เลข4เลข5นะครับ ผมก็จะเน้นไปที่หลักสิบคือเลข6นะครับ แล้วก็เลข3นะครับ หลักหน่วยตัวรองคือเลข5นะครับ อันนี้คือจับชุดให้นะครับ จับชุดก็จะมีเลข33 35 43 44 45 63 64 65 34นะครับ ชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับ ก็ควรใช้วิจารณญาณด้วยนะครับก่อนที่จะนำไปใช้นะครับ ผมก็ให้เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าหวยจะออกอะไรนะครับอยู่ที่กองสลากที่จะออกให้นะครับ ถ้าชอบก็นำไปใช้นะครับ ส่วนที่ผมจะเน้นให้คือวงกลมนะครับ คือ63 65นะครับ และ33นะครับ ชอบตัวไหนก็ เลือกเอานะครับ ให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย ทุกกรณีนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับในช่องสูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับ ขอให้ถูกลอตเตอรี่นะครับ ขอบคุณมากครับ